สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทบทวนบทที่ สอง หน้าที่พลเมือง เรื่องสำคัญที่ทุกคนควรรู้เพื่อเป็นพลเมืองดีในระบอบประชาธิปไตย รัฐธรรมนูญคือกฎหมายสูงสุดของประเทศ ประชาชนทุกคนมีสิทธิ เสรีภาพ และหน้าที่ เช่นการเคารพกฎหมาย ไปเลือกตั้ง และเสียภาษี รัฐธรรมนูญคือกฎหมายสูงสุดนะครับ ค่ะ แล้วเรามีสิทธิเสรีภาพ รวมถึงหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติ
ประชาธิปไตย ยึดหลักอำนาจเป็นของประชาชน เคารพเสียงข้างน้อย มีความเสมอภาค และต้องปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเท่าเทียม ในประชาธิปไตย เราต้องเคารพเสียงส่วนใหญ่ และไม่ลืมสิทธิของเสียงข้างน้อยนะครับ
มีองค์กรอิสระหลายแห่งที่ช่วยตรวจสอบอำนาจรัฐ เช่น กกต ปปช และผู้ตรวจการแผ่นดิน เพื่อความโปร่งใสและป้องกันทุจริต องค์กรเหล่านี้ช่วยทำให้รัฐโปร่งใสและลดการทุจริตนะครับ เป็นไงบ้างครับ ทุกคนคงรู้หลักของรัฐธรรมนูญแล้ว ขอแค่ปฏิบัติตาม สังคมก็มีสุข สวัสดีครับ